สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
ลูกสะกด เครื่องรางสะกดใจ ลูกสะกด เครื่องรางประเภทอมอย่างหนึ่ง ที่มีการสร้างกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ และเป็นที่นิยมอย่างมาก เนื่องจากมีขนาดเล็ก พกพาสะดวก มีอานุภาพเชื่อกันว่า สะกดทับได้ทีเดียว ถ้าใช้ไปในทางบู๊ สะกดให้หลับไหล ไม่ได้สติ แต่ถ้าใช้ในทางเสน่ห์ เมตตามหานิยม ก็จะทำให้ผู้คนหลงไหลได้ปลื้ม เป็นที่ชื่นชอบรักใคร่ของคนทั่วไป หรือคนเราประสงค์จะให้บังเกิดผล ลูกสะกด มีขนาดที่ใกล้เคียงกับลูกอม ส่วนมากทำลักษณะคล้ายกับลูกลักบี้ แต่ตัดหัวท้ายออก มีรูสำหรับร้อย บางท่านเรียงประคำลูกสะกด แต่ที่นิยมมากๆต้องเป็นลูกสะกดโทน คนสมัยก่อนนิยมอมไว้ในปาก คราวคับขัน จำต้องผ่านด่านศัตรู อมท่องคาถา เดินผ่านออกไปไม่มีใครเห็น มีอำนาจมนต์มาสะกดใจให้เห็นเป็นอื่น หลายสำนักนิยมสร้างลูกสะกดเพราะสร้างง่าย บางสำนักทำจากขันหมากหรือแกะจากเขี้ยวงาสัตว์ แต่ที่พบมากกลับเป็นลูกสะกดที่ทำจากตะกั่วลงถม โดยวิธีนำแผ่นตะกั่วมาลงเลขยันต์ตามวิชาอาคมที่เรียนมา ทุบทับถมเทกันหลายแผ่น จนเป็นเนื้อเดียวกัน และนำไปหล่อหลอมเป็นลูกสะกดอีกทีหนึ่ง บางสำนักอาจทำจากการลงถมเลยก็มี เครื่องอมเป็นเครื่องรางที่นิยมอมไว้ในปากยามออกศึก หรือจำต้องผ่านเหตุการณ์ ของถิ่นที่ไม่คุ้นเคยและไม่น่าไว้ใจ เรียกกันรวมๆว่าลูกอม ขึ้นอยู่กับว่าจะทำจากวัตถุศักดิ์สิทธิ์อย่างไหน เช่น ลูกอมเนื้อชันหมาก แสดงว่าทำจากหมากที่เคี่ยวจนจืดของพระเกจิอาจารย์ ลูกศิษย์ลูกหาที่รักนับถือ จะนำมาปั้นเป็นลูกกลมๆขนาดเท่าที่ต้องการ เล็กบ้างใหญ่บ้าง ส่วนมากมีขนาดเท่าที่อมได้สะดวก เกจิอาจารย์บางรูปทำลูกอมด้วยว่านมีคุณวิเศษ ผงยาวาสนา ผงศักดิ์สิทธิ์ ผงใบลานเผา เทียนชัยในพิธีสำคัญ และโลหะ อย่างชินตะกั่วชินเงิน โลหะผสมประหลอด สรรพคุณของเครื่องรางทั้งหลาย มีอานุภาพคล้ายกัน เช่น มหาอุดอยู่ยงคงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม ช่วยให้แคล้วคลาดล่องหนหายตัว กำบังตาให้ศัตรูมองไม่เห็น รับสิ่งชั่วร้ายแทนตัว ซึ่งส่วนมากขึ้นอยู่กับว่า ผู้สร้างมีความชำนาญและต้องการให้ดีเด่นทางด้านไหน เกจิอาจารย์บางรูปท่านวาสนาอุปนิสัยในทางโทสจริต เครื่องรางมงคลวัตถุของท่าน จึงหนักไปทางอยู่ยงคงกระพัน ออกแนวบู๊ บางท่าน มีพื้นเป็นคนมีเมตตา ก็จะแผ่อธิษฐานจิตให้วัตถุมงคลหรือเครื่องรางของท่าน เด่นไปทางเมตตาเสริมบารมี มีบางรูปที่ท่านสามารถสร้างเครื่องรางให้มีสรรพคุณครอบจักรวาล หมายความว่า ดีเด่นทั้งเมตตามหานิยม และอยู่ยงคงกระพันชาตรี แต่ต้องเป็นรูปที่มีความเชี่ยวชาญในคาถาอาคม ชำนาญในกสิณฌานต่างๆถึงจะสามารถสร้างให้มีสรรพคุณครอบจักรวาลได้ สาเหตุที่ไม่สามารถทำได้ทุกรูป ไม่ใช่เพราะอ่อนวิชาหรือภูมิไม่ถึง แต่เป็นเพราะบางรูปติดในอุปนิสัยวาสนาของตนมากกว่า ท่านสมชอบที่จะให้เครื่องรางของท่าน มีสรรพคุณอย่างนั้นเอง เล่ากันว่าหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคล ทำเครื่องรางแล้วแจกให้ลูกศิษย์ไว้ป้องกันตัว ต่อมาลูกศิษย์ผ่าร่างกายบอบช้ำหัวปูดตัวเขียวแต่ไม่มีแผลสักนิดมาหาหลวงพ่อ บอกว่าถ้าไม่ได้ตะกรุดดอกนี้คงตายไปแล้ว หลวงพ่อขอตะกรุดไปดู พูดยิ้มยิ้มว่า เอามาให้กูลงคาถาปลุกเสกเสียใหม่ มุงแต่คงกระพันมึงเลยเจ็บตัว อีกเดือนมึงค่อยมาเอา จะลงนะเมตตามหานิยมให้ ใครเห็นจะได้เมตตามหานิยมไม่ทำร้าย ลูกสะกดที่รู้จักกันในส่วนกลางอย่างมากก็มีของหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อเนียมวัดน้อย หลวงพ่อร้ายวัดเขายี่สาร และของหลวงปู่ใจวัดเสด็จจังหวัดสมุทรสงคราม และอีกหลายๆท่านที่นิยมสร้างไว้ นานวันเข้าขาดการติดต่อสื่อสาร ไม่รู้ว่าเป็นของสำนักไหน เนื่องจากไม่มีหนังสือบอกไว้และทำคล้ายกัน ส่วนมากคาดเดาจากฝีมือและอายุของวัตถุที่ใช้ในการสร้าง อาจมีการเรียกที่ซ้ำกัน ระหว่างเครื่องรางที่เป็นลูกอมกับลูกสะกด บางคนใช้เรียกรวมๆกัน ผู้นิยมที่ชำนาญจริงๆจะแบ่งแยกลักษณะลูกอมกลมกว่าลูกสะกด ที่มีลักษณะรีรีคล้ายลูกรักบี้ แต่วิธีใช้เหมือนกัน อาจใช้อมในปากหรือถักเชือกคาดเอวก็ได้ กล่าวกันว่า ลูกอมขลังๆอมไว้ในปากตีฝ่าวงล้อมศัตรูออกมา ห้าต่อหนึ่งหรือสิบต่อหนึ่งผ่านได้สบายมากเพราะอีกฝ่าย ตาถูกอาถรรพ์สะกดให้มองเห็นว่าเรามีสิบคนเหมือนกัน ลูกสะกดจึงเป็นสุดยอดเครื่องรางขนาดเล็กที่นิยมใช้กันมาแต่โบราณ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ลูกสะกด เครื่องรางสะกดใจ
ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ